ผมนายณัฐพล โสภาทีเกษตรกรผู้ปลูกผักบุ้งแก้วเป็นรายได้เสริมครับวิธีการเก็บคือถ้ายอดมันยาวแบบนี้เท่านี้ออก
ครับ
เด็ดดีถิ่มครับ เด็ดทิ้งเลยให้มันแตกไหม
อืม ครับ
บ่ให้มันขยายยุ่มมันนี่เขาแต่งแปลงมันไปพร้อมนะครับ
เอายาวเอา อ๋อ คือเก็บไปนำแล้วก็แต่งไปนำ
ครับผม
อันเห็นสี
ยิ่งหนายิ่งน้อยถ้ายิ่งบางมันก็ยอดใหญ่เขาก็ไม่ได้เก็บดูต่อกำอยากให้ดีสุดคืออยากให้เกินเม็ด
เก็บแถวหนึ่งนี่ได้หลายปานใดครับพ่อ
มือเศร้าได้ซี่เข่งอันนี้ล็อกนี่ก็สิประมาณแปดร้อยนะ
ดูแลยากบ่พ่อนี่จั่งให้มัน
อันนี้บ่ยากครับ
อยากเฮ็ดให้มันงามจั่งซี้แหม
เพียงแต่ว่าเขาฉีดฮอร์โมนทุกเจ็ดมื้อ
ครับ
ฮอร์โมนกับพวกจุลินทรีย์หัวปลาหรือบ่แม่นเคมีอ่ะ
ครับอย่างงี้
ผักบุ้งนี่ ไม่สามารถ ใส่เคมีเลยครับต้องอินทรีย์อย่างเดียว
ครับ
เพราะว่าเป็นพืชที่อ่อนไหวย้ายพันธุ์ก็ได้นี่ครับปักเลยครับดำดำคือเขานี่ครับอันนี้ติดเร็วแต่ว่าบ่ได้เก็บยอดง่าย
อืม เป็นหยังครับพ่อ
บ่คือยอด ถ้าเอายอดไปดำนี่ติดเร็วได้เก็บยอดเร็ว